สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MadamCat Tarot นะคะ อ่านไพ่กับมาดามแมวค่ะอ่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card ในหัวข้ออื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักกันมากนะคะ เราจะมาดูกันว่าดวงการงานและการเงินของคุณในปีหน้านะคะ ในปีหน้าต้นปีหน้าเนี่ยนะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะคะ ใครจะรวยนะคะ ใครจะโชคลาภเข้ามานะคะ ใครจะมีงานใหม่หรืองานดีๆเข้ามานะคะ เรามาลองเช็คกันด้วย Pick a Card นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเลือกกองไพ่นะคะ กองที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ นึกถึงหน้าตัวเองเข้าไว้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ หลับตาลงแล้วตั้งสมาธิเลยค่ะ โอเคค่ะ ลืมตาได้นะคะ กล่องไหนดึงดูดสายตาเพื่อนๆที่สุดฟังกล่องนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังเลือกไม่ได้ก็เหมือนเดิม กด pause นะจ๊ะ แล้วก็ไปเลือกใหม่ ใครเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ โอเคค่ะ กองที่หนึ่งนะจ๊ะ น้องไพ่ Stray Cat Tarot นะ อ่ะ มาเช็คกันหน่อยนะคะ ว่าคนที่เลือกกองนี้นะ ยังไงนะปีหน้านะคะ ต้นปีหน้านี้จะมีการงานการเงิน ดวงการงานการเงินเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะจ๊ะขอเช็คด้วยไพ่ Stray Cat Tarot ค่ะ ขอดูดวงการงานการเงินของเพื่อนๆกองที่หนึ่งนี้เลยนะจ๊ะอู้โหโอ้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญสิบนะเอียงหนึ่งเหรียญสิบถ้วยนะคะ แล้วก็ราชาดาบนะคะแปดดาบ The Empress แล้วก็อาเจ็ดถ้วยนะคะอือฮึอ่าสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ ต้นปีหน้านะคะอ่ามาดามอ่าเอาเดี๋ยวอ่ามีธาตุลัคนาราศีธาตุก่อนนะคะอ่าคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟนะคะไม่ใช่ธาตุไฟพูดผิดธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนอือฮึธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมโอเคครบละอ่ะชาวกองหนึ่งนะจ๊ะการงานนะเริ่มที่การงานก่อนต้นปีหน้านะคะมาดามมองว่าเพื่อนๆจะได้โชคนะคะโชคจากงานเนี่ยแหละนะแต่โชคนี้ไม่เชิงทำให้ได้เงินหรือทำให้รวยขึ้นนะคะแต่เป็นในลักษณะของอยู่ๆก็มีโอกาสดีๆเข้ามาในการงานของคุณนะคะเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความแบบ นิ่งเงียบไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ดูมืดแปดด้านนะคะ ดูไม่มีแสงสว่าง ดูไม่มีการได้ยศได้ตำแหน่งได้อะไรเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อยู่ดีๆก็มีเอาโอกาสเหมือนถูกหวยขึ้นมานะ มีโอกาสขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานครั้งสำคัญนะคะ ได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ซึ่งโอกาสที่ได้รับนั้นมันก็แบบเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็รู้สึกเหมือนรอคอยสิ่งนี้มานานเหมือนกันนะ จนในที่สุดนะคะ ก็ได้ฟังข่าวดีเกี่ยวกับงานนะ อาจจะเป็นงานชิ้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่หรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะ แอบแอบอยากได้อยู่เหมือนกัน แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แต่อยู่ๆนะคะ ต้นปีหน้าก็แบบโชคดีฟ้าประทานนะคะ ได้มาเลยนะคะ แล้วก็จะมีความสุข อืมมาดามสัมผัสได้ถึงความสุขในการทำงานของเพื่อนๆในต้นปีหน้านะคะ เพื่อนๆดูทำงานแล้วก็มีความสุขนะ ชอบในงานที่ทำนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อนๆดูค่อนข้างเก่งกับงานเรื่องนี้นะคะ มีความแบบเฉพาะทางด้านงานนั้นโดยเฉพาะนะคะ มาดามมองเห็นว่าน่าอาจอาจนะคะ อาจจะเป็นอาชีพสายเอ่อถ้าไม่ใช่หนึ่งราชการนะคะ ได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรือ C เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นพวก ทหารตำรวจนะคะ คนในเครื่องแบบ หรือว่าอาจจะเป็นคุณหมอก็ได้นะคะ หมอผ่าตัดหมออะไรที่ต้องใช้มีดใช้ดาบนะจ๊ะ เอ้ยหมอใช้ดาบไม่ได้ใช้มีดได้นะจ๊ะ หมอที่ต้องทำหัตถการนะคะนะ อ่ะรู้สึกว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตแหละต้นปีนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะอะอะไรก็ไม่ดีเท่ากับเรารู้สึกสุขใจเวลาทำงานนะ ก่อนหน้านี้มันดูอืดๆนิดนึงนะคะ ดูรู้สึกเหนื่อยๆอืดๆนะคะ ดูมันแปลกคันมันแปลกดูไม่ไม่ได้ปรับฐา ฐานะหนูไม่ได้ปรับตำแหน่งอะไรเลยนะคะ ดูมันเงียบๆมัน แต่ว่าถามว่าจนไหมก็ไม่นะคะ มีนะคะ มีตังอยู่นะ เหมือนกับว่าบุญเก่าของเรายังเยอะอยู่นะคะ เพื่อนๆกองที่หนึ่งอาจจะมีเงินเก็บเงินสะสมของเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเพื่อนๆกองที่หนึ่งคือชอบช้อปปิ้งนะ โดยเฉพาะการช้อปปิ้งออนไลน์นะอ่ามาดามเตือนเลยนะคะ ต้นปีหน้านะคะ เงินที่หาได้ส่วนใหญ่จะเสียไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ เพราะเพื่อนๆเป็นสายเบื่อสายขี้เกียจแล้วก็เป็นสายแบบอืดๆนิดนึงนะคะ อารมณ์แบบพอทำงานเสร็จปุ๊บเบื่อเบื่อเพลียๆนะ ก็สไลด์แอปพลิเคชันแล้วนะคะ Shopee Lazada นะคะ และทุกอย่างต่างๆนะคะ F นั่น F นี่นะคะ แล้วก็มีรายจ่ายต่อเดือนค่อนข้างเยอะถามว่าถึงขนาดจ่ายไม่ได้ไหม ไม่ค่ะ เพื่อนๆอ่ะหาตังเก่ง หาได้และใช้หมดนะคะ หาได้ใช้หมด หาได้ใช้เรื่อยๆ หาจนไม่มีตังเก็บอะค่ะนะ อามาดามมองว่ากองนี้นะคะ อาจจะต้องไปปรับตัวเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เพราะไม่งั้นต้นปีหน้าต่อให้เพื่อนๆได้โอกาสใหม่ในการทำงาน โอกาสนั้นมันก็นำเงินก้อนมาให้เพื่อนๆได้ระดับหนึ่ง แต่ไอ้เงินเนี้ยมันจะอยู่กับเพื่อนๆไม่นาน ถ้าเพื่อนๆยังไม่หยุดนิสัยการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะอ่ามีไพ่ช้อปปิ้งออนไลน์ขึ้นมาอย่างชัดเจนนะคะ และนิสัยของเพื่อนๆก็เป็นคนที่ชอบรักสวยรักงามอ่ะอ่ะอาจจะชอบซื้อของที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆก็ได้นะคะอามาดามขอดูต่อนะคะ แล้วยังไงเกี่ยวกับการงานการเงินบ้างนะคะ มีอุปสรรคอะไรไหมในการงานการเงินต้นปีหน้านะคะ อุบันดูดีมากเลยค่ะ happy ดีดานะ เพื่อนๆอาจจะมีเงินปันผล เงินอะไรก็ตามที่เป็นเงิน เงินก้อนอะเงินก้อนเงินปันผลเงินที่รอแล้วอยู่ๆก็ตู้มลงมาแล้วเพื่อนๆก็แบบหืมกลายเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีขึ้นมาเลยนะคะ Five of Cup นะคะ แต่ว่าก็ยังแอบไม่พอใจกับจำนวนเงินที่ได้ อ่า Hierophant นะคะ อ่าแต่ว่านะ มาดามเตือนนะคะ ไพ่บอกว่าเพื่อนๆจะได้เงินก้อนครั้งหนึ่งนะ หรือหลายครั้งก็ได้ แต่ว่าเป็นเป็นครั้งครั้งไปนะคะ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกผิดหวังที่จำนวนเงินที่ได้มันไม่ได้เยอะอย่างที่คาดหวังไว้ และก็ประจวบเหมาะกับอุปนิสัยในการใช้จ่ายของเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก่อนจะถึงกลางปีและจะถึงปลายปีหน้าเนี่ยอ่ะเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ จากอีเงินก้อนต้นปีนะคะ หรือว่าโอกาสใหม่ที่ได้ต้นปี หลังจากนั้นเพื่อนๆจะกลางๆกลางๆไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนที่ได้เงินก้อนมาในช่วงต้นปีถ้าไม่เก็บไว้มันจะเหลือไปไม่ถึงกลางปีนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าเราจะขยายธุรกิจหรือว่าจะไปหางานใหม่จะได้ไหม ต้นปีหางานได้นะคะ มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ถามว่าขยายธุรกิจไหมนะคะ มาดามมองว่า จากไพ่อะค่ะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าโอกาสจากงานเดิมซะมากกว่านะคะอืมถ้าเป็นงานใหม่ก็คือได้เริ่มต้นใหม่เลย แต่ถ้าเกิดเกิดเปิด เปิดงานแยกหรือว่าทำงานหลายๆอย่างอืม มาดามมองว่าอาจจะยังไม่เด่นในกองนี้นะคะ มีไพ่ Hierophant เข้ามาก็ถ้าจะลงทุนอะไรก็ต้องไปปรึกษาคนที่รู้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนอะไรใหม่ๆในถึงสิ่งถึงเรื่องราวที่เพื่อนๆไม่รู้จักธุรกิจที่เพื่อนๆไม่คุ้นเคยนะคะ อย่าเพิ่งผลีผลามทำลงไปเองโดยตัวคนเดียวนะคะ ปรึกษาคนที่รู้ก่อนนะคะ ไปชุมนุมองค์กรอะไรก็ได้นะคะ ไปถามพันทิปก็ได้นะคะ หรือถามใครก็ได้ถามผู้รู้สักคนนะคะนะเพื่อที่จะได้ข้อมูลให้ได้แน่ชัดก่อนที่จะลงมือทำไม่งั้นจะเกิดการผิดหวังหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วแล้วมันไม่ได้ดังหวังนะคะอืม จงมีความสุขกับเงินที่ได้อย่างโชคลาภเนี้ยนะคะ ถามว่าจะถูกหวยไหมมาดามมองว่ามีสิทธิ์ลุ้นนะจ๊ะกองนี้นะ ต้นปีมีสิทธิ์ลุ้นถูกหวยนะคะ มาดามให้อย่างน้อย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยไปไหมอ่ะเอออย่างน้อยก็ได้เกินครึ่งนะคะ แต่ถามว่าเป็นแบบรางวัลที่หนึ่งไหมนะคะรางรางวัลที่หนึ่งยังไม่มานะคะ ไพ่รางวัลที่หนึ่งยังไม่มาค่ะ ได้รางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะ แค่พอมีพอกินเอาไปช้อปปิ้ง Lazada ได้แค่นั้นนะจ๊ะ สำหรับกองที่หนึ่งประมาณนี้นะคะอ่ะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ มีโอกาสปรับตำแหน่ง มีโอกาสได้งานใหม่ อ่ะไม่ใช่ ได้ได้อ่า โอกาสใหม่ๆในการทำงานนะ คนที่รองานอยู่มีโอกาสได้เรียกตัวไปนะคะ อืม แต่ว่าถามว่าจะเปิดสาขาเปิดแขนงธุรกิจเพิ่มดีไหม ไปปรึกษาคนที่คุ้นเคยหรือคนที่เชี่ยวชาญกว่านะคะ อย่าเพิ่งลงมือทำด้วยตนเองจ้า หยุดช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เผื่อไว้กลางปีมีเรื่องฉุกเฉินนะคะสำหรับกองที่หนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องที่สอง Dreaming Cat Tarot เรามาดูกันเลยนะคะ การงานการเงินของเพื่อนๆในต้นปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ มันก็แค่ดวงชั่วคราวและแถมเป็นดวงแบบโดยรวมนะคะ ตรงไม่ตรงก็ไม่รู้นะคะ ก็ดูๆไปนะคะ เผื่อตรงหรือว่าเผื่อเรา ไประวังตัวนะคะ มีอะไรป้องกันตัวเองได้นะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ อนาคตก็จะได้ไม่เกิดเหตุฉุกละหุก ขอเช็คด้วยไพ่ Dreaming Cat Tarot นะคะ การงานการเงินของคุณในต้นปีหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค ขอดูเลยค่ะ อู้ สามเหรียญนะคะ โอ้ยสาม sorry ฮะ สามถ้วย ราชินีไม้เท้า โอ้โห สี่ไม้เท้า ว้าว รอดรอดอ่า ตั้งตั้งต้นดีนะคะ ตั้งต้นดี Hierophant อ่ามา Judgment อู้ ห้าดาบนะคะ อ่ะ สำหรับกองนี้นะคะ เด่นเรื่องการงานมากๆเลยนะคะธาตุไฟมาสูงเลยนะคะ อ่า เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็คนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ คนที่เกิดราศี พิจิกก็ได้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ อืม กองนี้นะคะ การงานนี่เด่นเวอร์นะคะ เวอร์ เป๊ะปังดังเวอร์เลยนะคะ ใครรอที่จะปรับฐานะ ปรับตำแหน่งขึ้นมานะคะ ปีหน้าต้นปีหน้าได้แน่นอนนะคะ โอกาสได้ปรับ ตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมดานะจ๊ะ ตำแหน่งนี้เป็นระดับหัวหน้านะคะ บางคนก็จะได้ตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าเลยนะคะ หัวหน้าองค์กรก็ได้นะคะ แล้วก็อ่า ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าที่ทำงานนี้นะคะ ยังมั่นคงอยู่ไหมนะคะ มาดามบอกเลย ถ้าจับได้ไพ่กองนี้นะคะ ที่ทำงานที่ทำอยู่ตอนนี้โคตรมั่นคงเลยค่ะ จงอยู่มันต่อไปไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่มันตรงนี้ละค่ะ แล้วแล้วที่ทำงานเนี่ยมันก็จะเจริญเจริญเจริญขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วตัวเพื่อนๆเองก็จะ มีประสบการณ์ด้านการทำงานต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาทะเลาะกันในที่ทำงานนะคะ ปีหน้าจะดีขึ้นนะคะ จะมีการจับมือกัน มีการทำงานและมีความสุขในที่ทำงานเยอะขึ้นนะคะ มีการช่วยกันประสานงานนะคะ มาดามมองว่าเพื่อนๆจะมีความสุขเยอะขึ้นในการอยู่ในที่ทำงานนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่ามีการแบบทะเลาะกันอะไรหรือเปล่านะ แบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรเงี้ย มีไพ่แบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะ แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้น การปรับโครงสร้างขององค์กรจะทำให้เรื่องการแบ่งพรรคแบ่งพวกดีขึ้น แล้วเพื่อนๆจะแฮปปี้นะคะ มีความสุขใจในที่ทำงานนะจ๊ะ อ่ะ มีใครมี plan จะไปไหนหรือเปล่านะคะ มีไพ่ Hierophant Judgment นะคะ อืม มันเหมือนว่ามันจะมีโครงการใหม่ๆของที่ทำงานนะคะ เพื่อนๆอาจจะไปทำโครงการใหม่ในที่ทำงานทำงานนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรหรือเปล่า อาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ Hierophant นะคะ การเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ต่อยอดนะคะ เพื่ออัพ อัพฐานะตัวเองนะคะ มาดามมองว่ากองนี้ไม่ค่อยเด่นเรื่องการเงินนะคะ ถามว่าการเงินดีไหมต้นปีหน้า ปีนี้เป็นยังไงปีหน้าก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้จนลงนะจ๊ะ ถามว่ารวยขึ้นไหมยังนะ ยังไม่รวยขึ้น อืม แต่ว่าผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าเพื่อนๆเยอะขึ้นน่ะ อืม เพื่อนๆดูเป็นดาวเด่นขึ้นมาในที่ทำงานเลยนะคะ แล้วก็ดูเป็นแคนดิเดตที่จะได้เป็น หัวหน้าคนถัดไปนะคะ แล้วก็แอบแอบมีลุ้นนะ ใครใครที่อยากจะไปต่างประเทศนะคะ ไพ่ใบนี้ก็มีนะคะ คนที่แบบติดต่อกับองค์กรต่างประเทศอะไรก็มีนะ อ่ะ มีโอกาสที่จะติดต่อการงานที่ต่างประเทศด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวกับคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ บางคนมี plan นะคะ ที่อยากจะย้ายไปที่เก่านะคะ แต่มาดามมองว่าของเดิมดีแล้วนะ ของเดิมดีแล้วอย่าเพิ่งย้ายนะจ๊ะ อย่าเพิ่งย้ายกลับบ้านเก่านะจ๊ะ อยู่ที่เดิมไปก่อนนะ ถ้าเกิดที่ทำงานมีการเสนอโปรเจกต์ใหม่นะคะ มาดามว่าเพื่อนๆจะจบโปรเจกต์เดิมได้แล้วก็รีบ รีบรอรับโปรเจกต์ใหม่ของ ที่ทำงานที่เสนอเลย แล้วเพื่อนๆก็จะกลายเป็น queen ขึ้นมาทันทีนะจ๊ะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ แล้วยังไงต่อนะสำหรับการงานการเงินต้นปีหน้าของเพื่อนๆกองนี้ อืม King of Swords เก้าถ้วย แล้วก็ ว้าว Wheel of Fortune นะคะ อ้าว การงานดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะ มีคนช่วยนะคะ มาดามมองว่าเออเพื่อนๆทำงานถูกสายงานนะตรงตรงสายตัวเองค่ะทำงานตรงสายตัวเองแล้วก็ทำให้สิ่งเนี้ยมัน หรือว่าเพื่อนๆอยู่ๆก็ไปรู้ได้ว่าเออตัวเองเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเส้นทางการทำงานสายไหนแล้วก็ปรับเปลี่ยนหรือว่าไป ย้ายนะย้ายตำแหน่งย้ายที่อยู่ของที่ทำงานเนี่ยนะคะไปอยู่แผนกที่ตรงสายกับตัวเองมากขึ้นนะคะนั่นทำให้เพื่อนๆนะคะดูเป็นคนที่ อ่ะพราวนะคะพราวแล้วก็มีความเก่งนะคะมีความแบบทรนงในแบบของตัวเองนะคะแล้วก็มันทำให้วงล้อชีวิตในการงานของเพื่อนๆมันหมุนแบบหมุน free flow เลยนะอ่ะมันหมุนวิ่งขาขึ้นเลยนะคะ ไพ่ใบนี้มาเนี่ยมาดามมองว่าช่วงสักกลางๆปีนะคะกลางๆปีเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะคะเงินก้อนจากการทำงานนะคะ ไม่แน่ใจว่าเงินก้อนในที่นี้จะเป็นเงินแบบไหนนะเอ่อตกเบิกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเงินโบนัสแต่กลางปีก็ไม่น่าใช่โบนัสนะคะหรืออาจจะเป็นเงินปันผล อือฮึ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสได้ไปเก็งกำไรที่ดินนะคะในช่วงกลางปีนะคะถามว่าเป็นทำไมช่วงกลางปีนะมันเป็นไพ่เซตที่สามกลุ่มที่สามนี่คือ quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สามนะมาดามแบ่ง quarter อย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> อ่ามาดามมองว่าเพื่อนๆ happy ดีดาแน่นอนนะปีหน้านะคะ บริษัทที่เพื่อนๆทำไม่รู้ตอนก่อนหน้านี้มันกระท่อนกระแท่นยังไงมันจะมั่นคงขึ้นนะคะ มันจะมีการเพื่อนๆสามารถจบโปรเจกต์เก่าของตัวเองที่ทำงานได้แล้วก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่หรือว่า พอที่ทำงานเสนอโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเพื่อนๆยกมือรับทำเลยนะคะผู้ใหญ่เอ็นดูมากชอบมากนะคะจะได้มีการปรับฐานะของเพื่อนๆนะคะเพิ่มตำแหน่งขึ้นนะคะ มีโอกาสลุ้นนะคะโชคลาภและเงินก้อนนะคะไปซื้อหวยได้ช่วงกลางปีนะจ๊ะต้นปียังไม่ถูกนะน่าจะถูกแถวๆสักเดือน เดือน หลังเมษาไปแล้วค่ะ พฤษภาพฤษภามิถุนาประมาณเนี้ยนะอืม อ่าอะไรเสริมดวง อืม อาจจะต้องเข้าวัด <laughs> เข้าวัดขอเลขนะคะหรือไม่ก็ไป อ่าเลขที่บ้านเลขที่บ้านเกิดบ้านเกิดนะต้องเป็นบ้านเกิดด้วยนะจ๊ะลองดูนะ วันที่แต่งงานก็ได้นะคะถ้าเกิดเป็นคนแต่งงานแล้วนะจ๊ะประมาณนี้สำหรับกองที่สองนะคะอามาดามไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมนะคะถามว่าจะรวยไหมมาดามมองว่าต้นปีหน้าก็ยังสถานะเท่าเดิมนะคะกลางปีมีสิทธิ์ลุ้นเงินล้าน <laughs> มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านนะคะอา Wheel of Fortune มา เอาใครได้เงินล้านก็มาบอกมาดามด้วยนะจ๊ะ ใครไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำงานเก็บตังก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องถูกหวยเสมอไปนะ บางคนเก็งกำไรที่ดินอสังหาได้ตั้งเป็นล้านนะ มาดามขอบอกนะคะ ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นโควิดนี่เขาขายที่ดินคอนโดราคาถูกเยอะมากเลยแถวโซนที่มาดามอยู่ มาดามอยู่โซนแบบชายทะเลอ่ะ เออ คอนโดขายราคาถูกมากเลยจ้าหืมมาดามก็ไปได้ที่ดินมาในราคาแบบ ราคาเท่าไอ้เนี่ยราคาประเมินอะเฮ้ยหาซื้อที่ดินแถวโซนชายทะเลหรือเมืองท่องเที่ยวในราคาประเมิน นี่มันยากไหมมาดามไปได้มาที่หนึ่งนะคะ ถ้าถามว่าให้มาดามขายตอนนี้มาดามก็ได้กำไรเป็นล้านนะจ๊ะ อันนี้ก็แหละเขาเรียกว่าหลักการของการหยิบเงินล้านนะคะอ่ะขอให้เพื่อนๆกองที่สองลุ้นเงินล้านนะคะ ใครคาดหวังว่าจะไปต่างประเทศมีโอกาสไหม มีจ้ะนะ มีโอกาสไปต่างประเทศนะคะ แถมได้การสนับสนุนจากองค์กรองค์กรที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ ประมาณนี้สำหรับกองสองนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ขอโทษทีสำหรับกองที่สามนะคะ เอามาดามพูดไปคนเดียวสิบนาทีแล้วเพิ่งมาเห็นว่ามาดามไม่ได้กดอัดคลิปนะคะ แต่มาดามเปิดไพ่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไพ่พวกนี้มาดามต้องการอยากให้เพื่อนๆเห็น เพราะว่า มันน่าจะเป็นการเตือนเพื่อนๆกองที่สามได้ดีเลยนะคะ มาดาม sorry นะมาดามเปิดเปิดไพ่ไปแล้วแล้วมาดามเพิ่งมาเห็นนะคะ อันนี้คือกองที่สามนะคะนั่นหยิน The Tarot นะคะ เอาเป็นว่าเป็นไพ่ที่เปิดมาแล้วแต่ความจริงมาดามมาสับไพ่เปิดนะคะอืม อ่ะเอาดู quarter แรกก่อนนะคะ quarter แรกของเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เพื่อนๆอ่ะเอาอยู่กับงานที่ทำนะคะ มีพลังงานของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดราศีตุลคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และคนที่เกิดธาตุดินพฤษภกันมังกร คนที่เกิดวันอังคารธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ กองที่สามเนี่ยนะคะ คือตัวเพื่อนๆเองเนี่ยนะคะ เพื่อนๆเป็นคนเอาอยู่กับงานที่ทำนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างก็ก็ชอบงานที่ทำอยู่นะทำมาได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ งานมันก็จะเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะแปดเหรียญเป็นลักษณะของถ้ามียอดออเดอร์อะไร มันก็จะมีงานเข้ามาตามที่เอ่อ ตามที่ตามที่เพื่อนๆคาดหวังไว้นะ แล้วก็เงินที่ได้ก็จะได้ตามสมควรตามจำนวนงานที่ทำไปนะคะ ก็เรียกได้ว่าเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้ตังค์เยอะเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในช่วง quarter แรกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจุกจิกใจนิดนึงนะคะ ถ้าทำงานบริษัทหรือทำงานองค์กรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย หรือว่าพวกแบบศาลตุลาการอัยการ ข้าราชการนะคะ ผู้พิพากษาต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะมีเรื่องงานเอกสารที่มันวุ่นวายแล้วเพื่อนๆรู้สึกหงุดหงิดอะรู้สึกไม่ชอบนะคะ ถ้าทำงานบริษัทนะคะไพ่ quarter สองมีแปดไม้เท้า เออห้าไม้เท้าแปดดาบแล้วก็ Tower นะคะ มาดามมองว่าคนรอบตัวเพื่อนๆนะคะ มีอาการของการเป็นอสรพิษนะคะ อ่ะที่มาดามยังอยากใช้ไพ่เดิมแล้วไม่สับใหม่ทั้งๆที่ลืมกดอัด เพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องเตือนเรื่องนี้แหละนะ คนรอบตัวของเพื่อนๆกองที่สามนะคะ ให้ระวังตัวไว้นะคะ เขากำลังก่อวอร์ดนะคะ ก่อวอร์ดในที่นี้คือเริ่มมีการทะเลาะกันนะ เป็นคลื่นใต้น้ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอยู่ท่ามกลางอสรพิษและทำอะไรไม่ได้ จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกระทันหันใน quarter ที่สองนะคะ ก็คือประมาณช่วงเดือนมีนานะ เป็นเรื่องที่กระทันหันและมาดามมองว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจสอบในองค์กรนะคะไพ่ quarter ที่สามออกมาคือเจ็ดดาบสิบดาบและสามดาบนะคะ มีใครสักคนนะคะที่เขาไม่หวังดีกับเพื่อนๆกองที่สามนะคะทำตัวเป็นอีแอบนะคะ เอาเรื่องราวไปฟ้องผู้บริหารนะคะ หรือว่าหัวหน้างานให้ตรวจสอบเพื่อนๆกองที่สามแล้วทำให้เพื่อนๆกองที่สามรู้สึกเหมือนถูก แทงข้างหลังเจ็บปวดหัวใจและต้องหงุดหงิดใจในการเตรียมเอกสารนะคะ ชี้แจงกับ ที่ทำงานนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นมาดามก็เลยอยากเตือนเพื่อนๆกองที่สามนะคะ เรื่องพวกนี้เราเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าป้องกันได้ก็ดีนะคะ <coughs> มาดามไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆจะทุจริตในที่ทำงานนะคะ แต่ปกป้องตัวเองไว้ก็ดีนะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีหน้าเป็นต้นปีไปเนี่ยนะคะ เวลาทำงานนะคะ เรื่องอะไรที่มันเป็นกฎระเบียบของพนักงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ระวังไว้นะคะ ให้ทำงานให้อยู่ในกรอบให้อยู่ในระเบียบนะคะ เพราะถ้าไม่ไพ่ justice มาเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบยังไงนะคะ พวกนี้ก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ระเบียบเล็กๆน้อยๆที่คนเขาชอบเอาไปเล่นกันในที่ทำงานเนี่ยนะคะ ก็อย่างเช่น ฟ้องว่ามาทำงานสายอ่ะบางคนจดเลยนะคะ เดือนหนึ่งทำงานสายกี่วันนะคะ เขาก็ไปฟ้องได้นะคะ ใส่รองเท้าแตะในที่ทำงานก็มีนะคะ ถ้าเกิดใส่รองเท้าแตะในที่ทำงาน บางคนก็ไปฟ้องนะ แล้วก็แต่งตัวให้รัดกุมมาทำงานให้ตรงเวลานะคะ แล้วก็ทำงานให้ถูกต้องนะคะ อะไรที่เคยเป็นข้อผิดพลาดหรือเป็นงานที่ผิดพลาดไว้อย่าเอาไปหมกนะคะ เอาไปชี้แจงหรือหาตัวช่วยนะคะ ให้ผู้ใหญ่ช่วยแก้ปัญหาให้เราก็ได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นถ้ามีคนไปขุดคุยในภายหลังแล้วเอาไปฟ้องเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นกองที่สามนะคะ มาดามก็เลยอยากจะเตือนในเรื่องที่ทำงานนะคะ ไพ่มันออกมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ คนรอบข้างเพื่อนๆนะคะ จะทำให้เพื่อนๆปวดหัว และเขาพวกเขาเหล่านั้นนะคะ เชื่อใจไม่ได้นะคะ เพื่อนๆเองก็ตังหงิดตังหงิดใจนะคะ สังหรณ์ใจของเพื่อนๆถูกต้องเลยค่ะ พวกเขาไว้ใจไม่ได้นะคะ อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม เรื่องการเงินสำหรับกองที่สามต้นปีหน้าไม่เด่นนะคะ ไม่เด่นการเงินเท่าไหร่นะ ถ้าเพื่อนๆมีเงินเดือนประจำก็ได้ตามเงินเดือนที่ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีงานเพิ่มเติมนะคะ งานที่ต้องอาศัยความเฉพาะทางนะ งานที่ต้องอาศัยความแบบ คือถ้าเกิดนะเพื่อนๆมีจ็อบเพิ่มเติมอย่างเช่นเป็น consultant ระหว่าง ระหว่างบริษัทนะคะ หรือว่าเป็น outsource ของบริษัทอื่นๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ยเงินพวกนี้เพื่อนๆก็จะได้ตามที่มีออเดอร์ ก็คือถ้าเพื่อนๆทำเยอะก็ได้ตังค์เยอะ ถ้าเพื่อนๆทำน้อยก็ได้ตังค์น้อยนะคะ แต่มันจะมีออเดอร์พวกนี้มาเรื่อยๆ เพราะเพื่อนๆเก่งสายทางนี้นะคะ แล้วก็จะมีคนอยากให้เพื่อนๆทำให้นะคะ มาดามไม่แน่ใจว่าสายสายสายไหน ถ้าเป็นหมอก็เป็นหมอเฉพาะทาง เพื่อนๆก็จะได้ตังค์จากการดูคนไข้เฉพาะทางของเพื่อนๆและการรับ consult นะคะ ถ้าเป็นนักวาดรูปเพื่อนๆก็จะได้ตังค์จากการวาดรูปนะคะ ด้านที่เพื่อนๆทำเนี่ยแหละค่ะ เขาอาจจะมาจ้างเพื่อนๆเป็นฟรีแลนซ์เพิ่มเติมจากงานประจำของเพื่อนๆก็ได้นะคะ อื่นๆใดๆก็แล้วแต่นะคะ งานออนไลน์เด่นไหม ไพ่ออนไลน์ไม่เด่นนะคะ แต่เด่นพวกแบบงานที่ต้องมีการขนส่ง อ่ะ ต้องใช้บริวารงานขนส่งนะคะ พวกนี้ก็จะเด่นเหมือนกันนะคะ รับ รับของมาขายอะไรพวกนี้ค่ะนะ แต่ว่างานออนงานออนไลน์อาจจะยังไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ในช่วงต้นปีหน้านี้นะคะ อืม อย่างอื่นมีอะไรอีกไหมนะไพ่ดาบค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นหมอศัลยศัลยแพทย์ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ศัลยแพทย์ก็ระวังโดนคนอื่นมาฟันข้างหลังเรานะจ๊ะ อ่า ประมาณนี้สำหรับกองที่สามนะคะ มาดามขอโทษด้วยที่ไม่ได้สับไพ่ต่อหน้ากล้องนะคะ มาดามพูดไปซะเหยียดยาวนะคะ แต่ลืมกดอัดคลิป แต่ว่ามาดามกลัวว่าเพื่อนๆจะพลาดสารสำคัญเหล่านี้นะคะ ก็เลยโชว์หน้าไพ่ให้เพื่อนๆเห็นว่า อ่ะ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ อืมซื้อหวยดีไหม อืม มาดามมองว่าไม่ดีนะจ๊ะ โดนหวยกินมากกว่าจะได้กินหวยนะคะ ทำบุญ ทำบุญอะไรดีคะ มาดาม มาดามทำบุญไหนดีนะ ทำบุญกับพระแม่โพโพศพ อ่า หรือถ้าใครแบบเออไปวัดจีนก็ได้นะคะ ทำบุญกับเทพกวนอูนะคะ อืม เทพกวนอู พระแม่โพธิ์ศพ แล้วก็ อืม ไพ่ใหญ่ไม่ค่อยมีอ่ะ อืม มาดามมองว่าประมาณนี้นะคะ อ่ะ สำหรับกองที่สามประมาณนี้นะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุหน่อยก็ดีนะคะ มีไพ่ Tower มานะคะ อุบัติเหตุที่อาจจะทำให้บาดเจ็บต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะ ในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ประมาณนี้สำหรับกองที่สามค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย